ที่มันต้องมีคน เปิดเว็บไซต์อ่ะใครจะรับไปทำหรือให้หมอลงผอโรงพยาบาลแก ในฐานะเป็นศูนย์กลางอยากจะให้คนอื่นเขาได้เห็น เนี่ยเกียรติตรงนี้เนี่ยไม่รู้ไม่รู้อยากจะได้หรือเปล่านะแต่ก็คงให้ทั้งรางวัล รางวัลนี่ก็คือที่มันเอาไปใช้ได้นะให้ป้ายอันเดียวเนี่ยแกไปห้อยบ้านแกก็ตอนนั้นแหละ เอออยากให้เป็นรางวัลเป็นผลผลิตเป็นอะไรไปด้วยนะ
ข้าวส่วนใหญ่ของจังหวัดพิจิตรเนี่ย ร้อยละเจ็ดสิบนะครับ แล้วก็มีมูลค่าการส่งออก มากที่สุดนะครับ
วชิรบารมีครับ แล้วก็เราจะให้เขาทำที่สวยก็จะประกวดกันนะฮะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าอันนี้เป็นเป็นแนวทางที่ดีเนี่ยเราก็จะกระจายไปสู่ เกษตรกรที่เข้ามาเข้าร่วมโครงการนี้ครับ
จะเอามาแอบกับทางเว็บไซต์ทางอำเภอทางอะไรลองลองคิดกันดูเอาเชิญเลย
แต่ที่ประชุมครับถ้าเกิดเขาเอาเอากับเราเนี่ยก็จะได้ ได้แจ้งให้เขาทำเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการเนี่ย ปลูกข้าวปทุมเทพแล้วก็ ทำหมู
งานวันที่ห้าใช่ไหมงานวันที่ห้าแต่ว่าสี่มันเหมือนกับเป็นการเตรียมงานนะสนับสนุนงบประมาณให้สามแสนครับแล้วก็เกษตรกรที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องเกษตรอินทรีย์นะครับประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบคนกลุ่มเกษตรกรพวกนี้ไปช่วยในการเตรียมงาน
แล้วไอ้การงานก่อเจดีย์ข้าวเปลือกเนี่ยคือ จัด
ให้ถูกไหมครับทีนี้ผู้เข้าร่วมโครงการ ทั้งเก่าและใหม่
จะอยู่ในประเด็นยุทธศาสตร์ที่สองนะครับในเรื่องของเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันภาคการเกษตรและสินค้าข้าวโดยมีข้อมูลสนับสนุน